จ้าพี่น้องกุ้งนางจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องเกยย่อมจ้า
มาจ้าพี่น้องมาห่อข้าวสากนำกันจ้าพี่น้องห่อข้าวหน่อยจ้าพี่น้อง ปีละเทือนี่จ้าพี่น้องมีหยังแน่พี่น้องมาเมืองไกลๆเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องเฮ็ดคือบ้านกุ้งนางก็เลยยมมาน้อจ้านี่ ห่อกับน้องสาวกับยายจ้าพี่น้อง
นี่จ้าพี่น้องบักแตงโมกายศาสตร์ ถั่วดินแล้วก็บักเงาะ มันนก แก้วมังกร ไอ้ลองกองบักอื้อผักทองเฮานี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็ทับทิมพริก
ลองกอง
ที่สด
สดบักท่านพุทราค่ะ
ฝรั่ง
ไอ้แล้วก็
ที่ได้
ไอ้ต้นนี้บักซีดา ต้นนี้แอปเปิล ส้มโอ กล้วย มะเขือ
ส้มเขียวหวาน
ไอ้ มันแก้วส้มเขียวหวานแล้วก็สาลี่จ้ะพี่น้อง
เขียวหวาน
ตบท้ายด้วย
แกงเห็ดปวกแกงเห็ด
แล้วแกงเห็ดปวกก็มีนะพี่น้อง
แกง นี่แกงเห็ดปวกหาใหม่ๆสดๆจากพี่น้องแล้วก็
ข้าวเมาข้าวเมา
เนื้อ
อย่างงัว
เนื้องัวเนื้อหมู
งัวเนื้อหมูย่างจ้ะแล้วก็ข้าวเมานั่นจ้ะพี่น้องนี่
แล้วก็อะไรโป๊ะ
แล้วก็ ห่อส้ม ส้มงัวส้มหมูจ้ะพี่น้องแล้วก็ดักแด้
ต่อ
ตอก็มีค่ะพี่น้องนี่ลูกตอ
เออ เออ
นี่แล้วก็ปิ้งตับปิ้งกบปิ้งปลาค่ะพี่น้องที่ห่อ
ป้าปึงป้าคอ
นี่ละจ้ะพี่น้องเก็บทุกเอาทุกอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องมาร่วมกันใส่น้ำกันแบบนี้ แล้วก็เย็บเข้าไปก็สิเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง
เย็บตีกับห่อหมาก
เย็บติดกับห่อหมากฝั่งนี้เป็นข้าวหมากจ้ะพี่น้อง
ข้าวหมาก
แบบนี้ก็เอิ้นว่าข้าวสากด้วยจ้ะพี่น้องเนี่ย จ้าพี่น้องมื้อนี้กุ้งนางก็เลยย่อมกับยายกับน้องสาวจ้าพี่น้องก็มาห่อข้าวสารห่อข้าวใหญ่ด้วยจ้าพี่น้องนี่ตัวนี้ก็สิถวายพระเพิ่นเลยด้วยจ้าพี่น้อง
เออทั้งกระตาทั้ง
ทั้งตะกร้าทั้งหยังเรียบร้อยเบิดนี่ละค่ะพี่น้องแล้วก็ตัวนี้เป็นห่อข้าวน้อยจ้าพี่น้องคือข้าวสากเอาไป
เอาขาน้อย
ยายในทุ่งนายายในบ้านเฮานี่ละค่ะพี่น้องห่อกันเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง
ยายยังว่า
สำหรับคลิปนี้ กุ้งนางเอ้ยโยงกับยายกับน้องสาวกะขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดข้าวสากปีละเทื่อเด้อจ้าพี่น้องก็มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ จ้าสวัสดีจ้า